ใครเคยเห็นสังขละบุรีไม่มีคนทั้งสะพานแบบว่าสะพานยาวขนาดนี้ไม่มีคนเดินผ่านขนาดนี้ หรือเรามาช่วงผิดซีซั่นวะ หนึ่งวันก่อนหน้านั้น
เดี๋ยวเราจะนั่งรอคุณไตเติ้ลนะกับคุณพลอยที่นี่จนตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้วยังไม่มาเลย
กี่โมงแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน นี่เราก็ กำลังจะออกจากหมอชิตแล้วนะคะ สวยมากเลย
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว จากเก้าโมง พลอยกับเติ้ลยังมาไม่ถึง ดูท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วมาแน่ฝนมาแน่บอกเลยว่าเจอหมอกแน่ทริปนี้เจอหมอกแน่ๆแต่ไม่เจอสองคนนั้นเนี่ยดิ
ฮะ อะไรของ
มากันแล้วมากันแล้ว ได้เวลาหวด
ฮัลโหลเพื่อน ตอนนี้อยู่ไหนกันแล้ว
นี่ไง นี่ไง
ไม่ทราบว่าคุณใช้ยาสีฟันสูตรเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
นี่เราอยู่สังขะแล้วเหรอ
ยัง
อ้าว
นี่กาญจนบุรี
นี่กาญจนบุรีเว้ย
บขสกาญจนบุรีเหรอ
นั่งต่ออีกเหรอ นี่คือยังไม่ถึงเหรอ
ยัง
นั่งต่อกี่ชั่วโมงอ่ะสองสามชั่วโมง เราจะไปทันเที่ยวไหมอ่ะก็ตื่นมาคือก็รีบโทรหาเออแล้วก็ร้องไห้ว่าอี ร้องเออร้องหนึ่งนะจะได้ไปแล้วเออเออบอกใจเย็นพอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ร้องจริงว่ะ โอ้
ดีนะสะดุ้งตื่นถ้าไม่ตื่นนี่ปาไปเที่ยงนะ
จริงเหรอ
เออ
โอ้ยแคบจังวะ
เอาทำไมมามาทำไมตรงนี้
ไม่รู้
ทำไมตรงนี้
มันไปทางไหนวะ
นี่เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาของการที่เราจะเดินทางไปที่สังขละบุรี
รถเข้ามาเรียกแล้ว
เอาเขาตามแล้ว
เอาไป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 
เราจะสายทุกที่ไม่ได้นะ มาตามหาทั่วไปหมดโอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แก สี่ชั่วโมงปวดหลังเลยแก่แล้วเนี่ย
เอาพลอยโทรศัพท์
วัน ไม่ <laughs> ใช่นี่มันมะม่วง
อะไร
โอเคก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่โมงสี่สิบเก้าก็เดี๋ยวเราจะไปที่พักเพื่อเก็บของกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินชมแสงเย็นของเมืองสังขละบุรีกันนะคะไปแกเอาจริงไหม ไม่เคยมาสะพานมอญเลยสังขละบุรีครั้งแรกทุกคนคะคลิปนี้ไม่มีตีนะเพราะตีอ่ะ กำลังตัดงานให้เราอยู่ นั่นแหละค่ะเราก็เลยมาออกตะลุยกับเติ้ลนะคะก็เลยสลับสับเปลี่ยนกันซึ่งเสียใจด้วยนะคะคลิปนี้อดจิ้นนะ <laughs> มากันอยู่สามคนคลิปนี้ ถ้าเราแทะมะม่วงต่อหน้ากล้องนี่มันจะน่าเกลียดไหม
ครับสมมติว่าถ้าพรุ่งนี้ผมอยากนั่งรถไฟกลับผมต้องออกจากที่นี่กี่โมง
หยุดดิ
และตอนนี้เรากำลังขับมอไซค์กันอยู่ <laughs> ไปลุย เจอกันสะพานหมออย่าพร้อมสายหมอบสายหมอบ แล้วเราก็กลายเป็นว่าเรามาขึ้นเรือ
อย่างรวดเร็ว
อย่างรวดเร็ว ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปล่องเรือไปดูวัดก่อน อันนี้คือดอกอะไร พี่คะ อันนี้คือดอกอะไรคะ ดอกพุธเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ทันทีที่มาถึงที่นี่ ก็ไม่รอช้าที่จะได้ล่องเรือชมเมืองบาดาลที่เหมือนดังจุดนัดพบ ของวัฒนธรรมทั้งสาม
ตรงนี้วัดศรีสุวรรณารามเก่าครับ ตรงนี้เป็นวัดแรกของสังขละบุรีครับ วันนี้สร้างสองสี่เก้าเก้าครับเสร็จสองพันห้าร้อยครับที่นี่ครับ
สมัยก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวอำเภอสังขละบุรีเก่านะครับ พอสร้างเขื่อนจมทั้งอำเภอพี่
อ๋อ
ก็อพยพย้ายไปบนเขาที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยครับ
อืม
นั่นแหละค่ะก็เลยเป็นกลายเป็นวัดเก่าแต่เป็นวัดที่แรกของอำเภอสังขละบุรีนะคะทุกคน ไปต่อค่ะพี่
ตอนนี้พวกเราก็มาถึงวัดที่สอง คือวัดสมเด็จเก่า เป็นวัดของชาวไทย โดยเรานั้นต้องเดินขึ้นบันไดไปยังโบสถ์
นี่ก็เป็นวัดที่สองที่เราจะมา เอ้ยมีมายาลาบด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ ไหนแล้ว
มันหาเจอยากมากเลยนะ
เสร็จยังอ่ะพลอย
ฮะ
เสร็จยังอ่ะ
<laughs> สนุกออกเล่นมายาลาบ
เฮ้ยไม่ยันลาไม่ยันลาไม่ยันลา
แกอย่ามาแกล้งฉัน แกนี่มันเป็นตากล้องนิสัยไม่ดี แกทำให้ฉันคิดถึงตี เขาบอกว่าบันไดสูงอย่างนี้ อะไรนะคะ อ๋อซื้อน้ำขึ้นไปกินได้
เฮ้ยคนจริงเขาไปซื้อน้ำหรอก
ใช่ไหม
เออ
ดอยมะม่วงสามหมื่นก็ผ่านมาแล้ว
เออ
เราต้องโชว์ความแข็งแกร่งของ Pigkaploy
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
โอ้ยนิดเดียวเองนี่
โอ้นิดเดียวเองอ่ะอินเสิร์ตไปพี่ตี
อันนี้คือทางพี่สังทองก็บอกมาว่าก่อนที่เราจะเข้าไปในวัดนะคะ เราจะต้องขอพระแม่ธรณีก่อนอยู่สามข้อก็คือขอเข้าไปข้างในแล้วก็ห้ามเหยียบบริเวณฐานนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ข้อที่สามก็คือเข้าไปแล้วก็ขอพรอะไรก็ได้เลยป่ะก็เดี๋ยวเราจะไปขอพรขอให้ป่ะยังไม่ถึงไปเข้าไป เรารู้สึกว่าวัดเนี่ยแบบ พอเราเข้ามา มันจะได้ยินเสียงแบบจิ้งหรีดเสียงแบบอะไรเงี้ยเก็ตป่ะอุ้ยน้ำหยดใส่หัวด้วย
ขยับขยับขยับ
แล้วแบบให้รู้รู้สึกว่าแบบ ร้อนป่ะน้ำหยดใส่หัว แล้วคือเหมือนแบบเขาไม่ได้แบบปรับปรุงอะไรเลยดูต้นไม้ดิ ต้นไม้แบบ มันดูขังที่แบบเลื้อยเกาะแบบ ผนังอะไรเงี้ยแล้วพื้นก็แตกแบบไม่ได้มีการแบบอะไรแบบปรับปรุงเนาะแต่เพราะอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ดั้งเดิมมีความขลังมีความมนต์อะไรสักอย่างอยู่ ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาเราไปเที่ยวที่ต่างๆมันจะต้องแบบว่ามีมีแบบคนเอาหินหรือว่าเอาอะไรมาต่อจนเป็นเจดีย์อะไรเงี้ยอันนี้มันคือความเชื่อดั้งเดิมของชาวเซนที่เขาจะมาเชื่อว่าแบบว่าต่อมาแล้วจะทำเราสามารถขอพรอะไรอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าบางสถานที่ถ้าทำแบบเนี้ยมันก็จะมีผลกระทบได้เหมือนกันนะทุกคนคือไอหินเนี่ยมันมีประโยชน์ของมันอยู่ก็คือบางสถานที่มันจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เล็กสมมติว่าถ้าเราเนี่ยทุกคนท่องเที่ยวมาย้ายหินหรือมาต่อหินหรือว่าการปาหินการโยนหินอย่างเงี้ยก็เป็นการเคลื่อนย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์เหมือนกันสมมติว่าวันหนึ่งเรามากันร้อยคนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคนหนึ่งต่อหินขึ้นมาคนละห้าก้อนอย่างเงี้ย ก็เป็นห้าร้อยชิ้นใช่ไหมแล้วถ้าอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยห้าร้อยคูณเจ็ด สามพันห้าร้อยชิ้น ถูกแบบเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบปีปีปีอย่างเงี้ยมันก็จะเยอะมากๆเลยทุกคนหรือไม่ก็อย่างโบราณสถานอย่างเงี้ยบางสถานบางที่มันอาจจะมีการผุพังได้ถ้าเราไปเคลื่อนย้ายอย่างงี้เนาะก็แล้วแต่ความเชื่อว่าเออใครเชื่อตรงนี้ก็ทำแต่ว่าถ้าใครมองอีกมุมนึงมันก็มีผลกระทบเหมือนกันก็อยากฝากเอาไว้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะคะว่าบางสถานที่ก็อย่าไปเคลื่อนย้ายมันเลยปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติดีกว่าเนาะไปไปเที่ยวกันต่อค่ะ
โอ้
ไปค่ะพี่สมทองสมทอง
สมสมพงษ์เฮ้ย
พี่สั่งทอง
สั่งตอง
สั่งทอง
พี่สังทอง
พี่สั่งทอง
ทองตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
เป็นวัด เป็นวัดวังวิเวการามเหมือนกันครับ
อ๋อเป็นวิทยาการาม
วัดหลวงพ่ออุตมะแหละ
เป็นวัดหลวงพ่อตมะครับ
อ๋อ
อันนั้นคือวัดใหม่
อ๋อ
ใช่ครับ
อยากได้ภาพสวยๆมากไง
จุดสุดท้าย นี่คือวัดจมน้ำหรือวัดวังวิเวการามหลังเก่า เป็นวัดของชาวมอญ ซึ่งเป็นวัดที่หลวงพ่ออุตตมะเคยอาศัยอยู่ก่อนที่จะย้ายขึ้นไป เป็นวัดวังวิเวการามหลังใหม่ด้านบน
อันนี้คือโบสถ์นะคะที่ปีที่แล้วเขาเพิ่งพังก็เลยตอนนี้ที่เรามาก็เลยกำลังบูรณะกันอยู่นั่นเองนะจ๊ะ เห็นฟ้าแลบปะ
เห็น
คืนนี้ฝนตกแน่เลยอ่ะพรุ่งนี้เช้าจะต้องมีหมอกแน่เลย
เอาว่ะ
อะไรนะคะ
พี่สังทอง
พายุ
สิครับ
ฟ้าแลบขนาดนี้พายุสิครับ
ในช่วงเย็นวันนี้ จริงๆเราควรจะได้ดูพระอาทิตย์ตกที่สะพานมอญ แต่น่าเสียดาย ที่เราตื่นสายไปนิด เอาจริงๆก็ไม่นิดนะ ก็เลยทำให้เรามาสาย จนต้องนั่งเรือดูพระอาทิตย์ตกแทน แต่จะว่าไปถึงจะเสียดายแต่วิวข้างหน้า มันก็สวยพอๆกัน ถึงแม้จะไม่ได้อยู่บนสะพานมอญที่มองดูท้องฟ้า ที่กำลังจะตกดิน เอาละเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันหน่อยดีกว่า
เราต้องจุ่ม เย่และเราก็อยู่ที่ร้านหมูจุ่มนะคะ มีคนนั่งอยู่ข้างๆเราเขินมากเลย ก็คือเป็นร้านหมูจุ่มพม่าไม้ละสองบาทโอเคเราจะมาชิมกัน ต้องจิ้มไหม
จิ้มดิ เฮ้ย ไงไง
คือรสชาติอ่ะมันจะคล้ายๆหมูแดงหมูแดงแล้วก็น้ำซุปอะมันจะร้อนๆแล้วก็มีความอร่อย อธิบายไม่ถูกแต่อร่อยแต่ถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มอ่ะมันจะยิ่งอร่อย อร่อยอย่างนี้ มามากินข้าวกัน วางกล้องวางกล้อง
เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับพลอยพลอยพาชิมนะ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าทุ่ม แบบว่าเราหิวมากก็เลย แอบออกมากิน หาอะไรกินนะคะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
โดนจับได้ซะแล้ว แต่ถ้าพวกแกไม่เปิดมา พวกแกไม่มีทางรู้หรอก เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
เพราะนี่คือยำยำข้าวสูตรใหม่ กินได้ไม่เลอะมือ เพราะเขาไม่มีซอง นี่เป็นครั้งแรกของยำยำที่ผงเครื่องปรุงและน้ำมันรวมตัวกันเป็นซุปก้อน ให้ความเข้มข้นและอร่อยยิ่งขึ้น
พูดแบบนี้จะขายใช่ไหม
อ่ะมา
ยำยำคัพสูตรใหม่ใช้เวลาเท่าเดิมเพิ่มเติมคือความอร่อยสะดวกสบายไม่เลอะมือเพียงแค่เปิดฝาเติมน้ำความอร่อยก็พร้อมปะทะในราคาเพียงสิบห้าบาทเท่านั้น
มีรสหมูสับด้วยนะ
ซุปก้อนจะอยู่ในยำยำคัพรสต้มยำกุ้งและหมูสับเท่านั้นหาซื้อง่ายตามเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านของคุณ
จากตีห้าครึ่งจนหกโมงครึ่งละฝนยังไม่หยุดตกเลย
สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาในชุดของชาวมอญนะคะ ก็เนี่ยถ้าทุกคนเห็นนะคะ ชาวมอญชุดของชาวมอญก็จะเป็นสีขาวกับแดง เพราะว่าเป็นสีสัญลักษณ์ประจำของของชนเผ่าเขาอะไรอย่างนี้เนาะก็จะเป็นสีประมาณนี้สวยไหมเติ้ล
เขาเขาภูมิใจเขาภูมิใจ
พูดไม่ถูกเลย
โอ้โอ้โอ้สวยมากเลย โอ้ย
แต่ไม่ใช่แค่เราที่ใส่มาจ้ะคนนี้ก็ใส่
โอ
โดนบีบบังคับ้ครับ
ย
และเราก็มาถึงสะพานไม้ยาวที่สุดอันดับสองของโลกนะคะทุกคน
เย่
แบบจริงๆมันควรจะเป็นแบบคนเดินเยอะๆไหมแต่นี่คือแบบเงียบเหงามากอะ
ไงหมอกอะ เพราะอะไร
หรือเรามาช่วงผิดซีซั่นวะ
ในตอนแรกเราคิดว่าสะพานมอญหรืออำเภอสังขละบุรีคนจะพลุกพล่านเพราะเหมือนเราอ่านรีวิวดูรีวิวมาก็เยอะก็เห็นภาพผู้คนที่หลั่งไหลกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวมอญชาวกะเหรี่ยงเราเห็นภาพในจินตนาการจนทำให้เราอยากมาเที่ยวที่นี่แต่พอเอาเข้าจริงๆที่นี่กลับเงียบจนน่าตกใจ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่ฝั่งนู้นกันซึ่งถ้าทุกคนเห็นในคลิปนะคะจะเห็นว่า คนที่นี่น้อยมากๆ น้อยกว่าที่เราเห็นเยอะมาก เป็น อะไรที่แบบ อีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นเราไม่คิดว่ามาครั้งนี้จะเจอแบบนี้ด้วย
Low season ของจริง
Low season ของจริง ใครเคยเห็นสังขละบุรีไม่มีคนทั้งสะพานแบบว่าสะพานยาวขนาดนี้ไม่มีคนเดินผ่านขนาดนี้
เอาจริงๆก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ ที่ผู้คนกลับน้อย แต่พอน้อย มันก็ทำให้เราเห็นอีกมุมมองหนึ่ง มุมมองของความเงียบสงบ
และนี่ก็เป็นหน้าตาของโจ๊ก เขาบอกว่ามาที่นี่ต้องกินโจ๊ก
ใช่
แต่เพื่อนไม่มีใครสั่งกันมาเลย ทุกคนสั่งแกงฮังเลหมดเลย แล้วเราจะมาชิมกัน โจ๊กชาวมอญมันต่างยังไงกับโจ๊กของของเรา
คำถามนี้ยาก มีสิ่งเดียวที่จะช่วยเราได้ Hello Google
อืม ขับอะไร แกนี่มันจริงๆนะเติ้ล
อะไรอ่ะ
พี่เขาให้
เฮ้ย
ของฝากจากร้านป้า ป้ายิน นี่พี่เขา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปเร็ว ได้พัดกลับบ้านด้วย
ในวันนี้พลอยพาทุกคนมาเที่ยวกันที่สะพานมอญอำเภอสังขละบุรี ในวันที่ไร้ผู้คน แต่ยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรมสามเมือง
ทำอะไรกัน นั่นอะไรกัน
อยู่กับผม เอิร์ธ กินไก่
อะไรวะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบนะคะ ก็ เรามาซื้อตั๋วรถไฟกลับกรุงเทพมหานครกัน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอเค รถไฟมาแล้วไปขึ้นกัน
สองวันหนึ่งคืน กับการนั่งมาที่อำเภอสังขละบุรี จริงๆอำเภอสังขละบุรี เป็นสถานที่ที่เราอยากมามากๆที่หนึ่ง ในตอนแรกเราอยากมาถ่ายรูปทะเลหมอกกับวิวภูเขา อยากถ่ายรูปผู้คน ถ่ายรูปวัฒนธรรม แต่พอเข้าจริง สะพานมอญในช่วงเวลานี้ ที่เราได้ไป มันช่างแตกต่าง จากภาพที่เราคิดไว้อย่างสิ้นเชิง แต่ถึงแม้อย่างนั้น เราก็ยังได้กลิ่นอายของวัฒนธรรมที่แตกต่างอยู่บ้าง ถึงแม้จะแอบเสียดาย ที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ ไหนเราจะตื่นสาย ฝนก็ตกทั้งวัน ตลาดก็เงียบเหงา สะพานมอญก็ไร้ผู้คน ฮึม แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าสถานที่แห่งนี้ยังไม่ได้หายไปไหน ถ้ายังคงความงดงามของเมืองแห่งสัมวัฒนธรรม สักวันเราคงได้กลับมาใหม่ ในวันที่สังขละบุรีคึกคักอีกครั้ง เอาไว้เจอกันใหม่นะ แล้วพบกัน พลอย